มาแล้วกิจกรรมวันพันแมนเท่ๆ บอกเลยเก้าเพชรตายแน่นอนไปดู สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะ วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ก็บอกเลยว่าของ rare มากๆนะครับ ไม่นำกลับมาขายนะครับผมจำคำนี้ไว้นะครับ Free Fire X One Punch Man นะครับ หมัดเดียวจอด หมัดสัตมะนะครับ แล้วก็ท่าทาง rare นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเกมดีกว่านะครับ ก็มีระเบิด ice wall ไซตามะ อันนี้คืออ่าให้ซื้อ สามเก้าเก้า กับ ท่าทางเนาะอีกอันหนึ่งก็เป็นประมาณมันกี่เพชรอะแปดร้อยนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดนะครับสองอันเนี่ยนะครับ ice wall กับท่าทางนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกนะฮะนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปตรง Lucky Royale นะครับ มันจะมีครั้งแรกนะครับเก้าเพชรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพี่อมมีสูตรนะครับ ก่อนที่เราจะไปอ่าเนี่ยนะครับ เราไปดูก่อนนะครับ ตัวละครเปลี่ยนตัวนะครับ ให้เราใช้ตัวนี้มาสุ่มนะครับอ่าประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เอาคู่หูออกนะครับ พักผ่อนนะฮะ คาตานะนะครับ เอาออกนะครับ เอาออกนะครับ ทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะได้หมัดละนะฮะ เอาคาตานะออกก่อนนะฮะ สวย นี่นะครับนะเป็นตัวฟิลเฟลเลยนะฮะ แล้วก็ไปที่ Lucky Royale นะครับ เกมมันให้เกมมันจำไง อ่ะ เราติ๊กออกนะครับ ผมเอาของ rare ออกไปก่อนนะครับ มันเป็นอาถรรพ์นะครับ ของ rare สองอันเนี่ยนะครับ ผมมีแล้วไง เออ นะครับ โอเค แล้วก็ออกเกมนะครับนี่ลีลานิดนึงนะฮะเออออกเกมปุ๊บ เข้าเกมใหม่นะครับ คล้ายๆแบบว่าสายฟรีอะไรประมาณเนี้ยทุกคนนะครับ เออ ไม่มีไง สายฟรีอะไรเงี้ยครับ เออ ให้เกมรู้นะครับว่าไอดีเราสายฟรีนะ อย่างเงี้ยนะครับ เผลอๆก็เก้าเพชรได้อะไรเงี้ยครับสำหรับสายฟรีนะ ใครที่แบบว่าไม่มีเพชรแล้วก็เข้ามาแบบว่าดูอย่างเงี้ย เออเก้าเพชรได้เลยอะไรเงี้ยครับ ลองใช้ดูนะ แต่พี่บอมอาจจะไปไม่ตรงตามปกนะครับ ว่าเฮ้ยเก้าเพชรได้เลยอะไรอย่างงี้นะครับ อืมครั้งแรกนะครับ ไป เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูทุกคน เฮ้ย เกือบนะ เกือบนะทุกคนนะ ทุกคนก็ดูก่อนนะครับ มันการันตีนะครับ เพชรเนาะ ก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสอง เพชรนะครับ พี่บอมเอาหมดตู้แหละนะ เพราะว่าเรามั่นใจพี่บอมต้องใช้หมดตู้นะครับ <laughs> ไปสามสิบเก้าเพชรนะครับน่าไม่ไม่ใช่ละทุกคนไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอ้โหภาษาใช้ดวงนะเนี่ย ไปไปโอ้ยสกิปเปิลนะครับ โอ้โห คิดนะนะครับเก้าสิบเก้า อ่าผ้าปิดปากมีแล้วนะครับอ่ะร้อยเก้าสิบเก้าไป อ่าท่าทางมาละเห็นไหม อ๋อไม่ต้องถึงนะครับไม่ต้องถึงเห็นไหมครับทุกคน โอ้โหคอลเลกชัน ดูนะครับได้มาละท่านะครับ ยากยากกว่าท่าไอ้นั่นอะ ยากกว่าท่านั้นก็ท่านี้แหละทุกคนนะครับ อ้าวไปไหนละท่าหมัดต่อย นี่นะครับ แล้วก็เอาท่าบูย่าเนาะ เออนะครับต่อยมาละนะครับเดี๋ยวค่อยไปต่อยให้ดูนะครับ ท่าบูย่ามาแทนท่าหมาแล้วกันนี่ อ่ะทุกคนต่อยนะครับ จู้ โคตรเท่นะครับโอ้โหต่อยหน้าเลยเปี้ยงๆอะไรเงี้ยนะครับอ่ะ ใส่ฟรีเห็นไหมสองเก้าเก้า อุ้ย เยี่ยม อ่ะนี่ผมยังไม่มีเหรอครับระเบิดเนี่ยโอเคสวยอยู่ สามเก้าเก้าผมขอไม่เป็นบอร์ดเกม โอ้โห บอร์ดจริงด้วย <laughs> สี่เก้าเก้าครับโอเคสวยนะครับเดี๋ยวดูนะครับมือนะครับมือเรานะครับอ่าทางอาวุธนะครับแล้วก็นี่หมัดครับ ชุบ มาแล้ว โคตรเท่ไหมเท่ไหมทุกคน เออนะครับ ถ่ายกับแรงแดงนะฮะโอเคแล้วก็อะไรอีกอืมมีอะไรอีกที่เราต้องไปซื้ออ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวละครก่อนแล้วกันนะครับตัวที่ผมใช้บ่อยที่สุดแหละนะครับ เปลี่ยนตัวละครนะครับอันนี้รีวิวเลยเพชรยังเหลือนะครับนี่ รีวิวให้ทุกคนเลยนะคลิปนี้ก็ขอรีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่เคยรีวิวเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราเป็นราชา โจรสลัดกันนะครับอ่า <laughs> ตั้งในฟรีสไตล์นะเดี๋ยวดูว่ามีคนอันนี้ไหมนะฮะข้างในเดี๋ยวเราเราใส่ของ rare ไปนะครับ อ่าอันนี้ของ rare นะครับ กางเกงเกงนี่น่าจะ rare สุดนะผมว่านะครับ อืม rare ไหมวะ อ่าอ่ะ เท่หน่อยหนึ่งนะเอ็กเอ็กนะครับเอ็ก เอ็กหน่อยเอ็กหน่อยนะครับ ผมขาวหนวดเนาะ <coughs> นะอยู่นะ ถ้าปิดโปปิดปากนะไม่นำกลับมาขายอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> เห็นคนทำเยอะนะครับทำบ้างเนี่ย แอคก่อนแอคก่อนนะฮะคู่หูก็ โบลิ่งแล้วกันนะครับ โบลิ่งนี่คือไม่นำกลับมาขายแน่นอนนะครับอ่า เอาโบลิ่งไปนะครับโชว์โชว์นะครับ อ่ะ โชว์นะครับโอเคแล้วก็ หมัดใส่แล้วเนาะโอเคครับแล้วก็นี่ ตู้ตู้อีกนะของแรนะครับมันมีท่าอีกนะฮะนี่ สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แนะนำให้ซื้อไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาออกนะครับนี่ไอวอลนะแต่เดี๋ยวผมดูก่อนผมซื้อท่าก่อนละกันนะครับ มีบัตรลดราคาป่ะไม่มีโอเคซื้อท่าก่อนสามเก้าเก้า นะฮะนี่ อาร์ เซเว่น ที่จริงก็แรนะผมซื้อไว้ก่อนแล้วกันโอเค เหลือสี่ร้อยอ่ะซื้อเลยก็แล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆละ เหลือเจ็ดสิบห้าเพชรนะครับโอเค นะฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะทุกคน เออแล้วก็ไปที่ร้านค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น อะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับนี่ ท่าทางนะครับดูท่าทางใหม่ เมื่อกี้ทำไมคลิกง่ายจังนะครับ ไหนละทุกคนท่าทาง ท่าทางหาย ชุบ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  แล้วนี่ เมื่อกี้ผมอ่านท่าที่ผมยังไม่มีใช่ไหมทุกคนอ่ะผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ หรือว่าผมตาฝาดทุกคน เออนี่นี่นี่สามเก้าเก้านะครับ เอามาขายนะทุกคนเนี่ย เนี่ยทุกคนเอามาขาย นำไม่ซื้อไว้นะครับผมก็ยังไม่มีนะครับ น่าเท่ดีนะครับ หน้านี้นะนะครับมาเดี๋ยวเราไปใส่ท่าวันพันแมนกันนะครับ มีอะไรอีก อืม ไอวอลนะครับ สวย แล้วก็คอลเลกชัน นั่นให้เราขวดแล้วนะครับรวมจัดแล้วเลยอะไรอย่างงี้นะครับ มีท่ามาละนะครับ <coughs> นี่ โรนโด ก็ท่าทองเหมือนกันนะครับ ชุบ แล้วก็โรนโดแทนดอกไม้แล้วกันเนาะอ่า มาเป็นไงครับทุกคน โอ้แอคแอคแอคก่อนนะครับโอ้มีคนหล่อที่ <laughs> ราชาหล่อที่ <laughs> เอ้นี่ของแรของแรนะครับเป็นไงครบสูตรครบสูตรนี่ชุดยังไม่มาแล้วเนี่ยทุกคนดูดิ ราชาหล่อเท่ไปทีนึง ไอ้ มัดมัดมัดเป็นไง โอ้มาดอะครับทุกคน อ่าไปท่าทีนึงโอ้ราชาหล่อเท่ ถ่ายแรงโชว์นึงอ้าวพีที ราชาหล่อเท่ ให้ครบให้ครบ ให้ครบ ปุ๊บปุ๊บใส่ไป เออ ราชาหล่อเท่งานนี้นะครับ ชอบ กระโดราชาหล่อเท่ <laughs> มีแต่คนว่าด้วยคนดูดิเออหู มีคนว่าครับ นะครับโดยรวมๆก็สวยดีนะครับ สวยดีนะครับยังไงก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tbom Channel ด้วยนะครับยังไงก็เท่มากๆนะครับสำหรับ อ่า สำหรับนี่วันพันแมนนะครับแล้วก็ไอวอลเนาะหลายคนต้องอยากเห็นไอวอลนะครับผมเดี๋ยวผมไปในฟรีสไตล์ให้ดูนะครับเพราะว่ามันรีวิวได้ชัดเจนเนาะโอเคมา เดี๋ยวมาเอาปืนไปก่อนกันโดนยิงนะครับ <coughs> อ่านะครับ อันนี้เป็นลักษณะของไอวอลนะครับ สวยไหม โดยรวมก็สวยนะครับผมไปตั้งนี่ก่อน นี่นะครับ สวยไหมครับ โดยรวมก็สวยนะอ่า จ่อยวอลดู อ่า ก็สวยนะครับ อ่ะไม่กลับอ่ะไม่ไม่กลับด้านนะครับ เดี๋ยวมันจะมีลูกซองควงนะที่กำลังจะเข้ามานะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวเนาะซองควงนะครับเก็บตังค์ไว้เลยนะตอนแรกผมนึกว่ามันจะมาในตู้เหมือนกัน นะครับก็เรื่อยๆครับเดือนนี้นะครับ นี่ลองไปดูนะครับ ก็ถือว่าเท่นะ นี่นะครับ ดูนะครับ อ่ะ ไม่กลับหลังไม่กลับหน้าเลยก็สวยอยู่นะครับโดยรวมเนาะ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้อยู่พอสมควรนะครับแต่ผมชอบสีแดงมากกว่านะ อ่าน้องแมนก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับ โดยรวมสวยนะครับ โอเคครับถ้าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันเราจบกันไปตรงนี้เลยนะฮะ ก็โดยรวมแล้วเท่มากๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูเนาะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ